คู่หูรีวิวรถ สวัสดีค่ะ พบกับรายการคู่หูรีวิวรถกับเกเก้นะคะมื้อนี้ค่ะเกจะมารีวิวรถไถโรตารี่นั่งขับนะคะ ให้ทุกท่านได้รับชมกันเนาะค่ะเนาะว่าจะแตกต่างกับรถไถนาเดินตามที่เฮาเคยคุ้นๆกันจังใดเนาะค่ะเนาะก็คือ PEM1408 นั่นเองนะคะเดี๋ยวสิพาทุกท่านไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะว่ามีความ แตกต่างและก็จุดเด่นจังใดแน่เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยพร้อมแล้วใช่ไหมคะพร้อมแล้วไปดูเลยเครื่องยนต์ที่ใส่กับ PEM1408 นะคะนั่นก็คือตัวที่เฮาใส่เนาะค่ะเนาะที่นำมารีวิวมื้อนี้เนาะค่ะนะก็คือเป็น RT140DI นะคะเครื่องยนต์ดีเซล 4 จังหวะ นะคะและก็ระบายความร้อนด้วยน้ำแบบลูกสูบแนวนอนนั่นเองนะคะตัวนี้เนาะค่ะเนาะแต่ว่าสำหรับรถไถโรตารี่นั่งขับคันนี้นะคะสามารถใส่ เครื่องยนต์ดีเซลคูโบต้าตัวอื่นก็ได้คือกันเนาะค่ะเนาะ และถัดไปนะคะด้านบนนะคะก็จะเห็นว่านะคะจะมีนะคะ ที่เติมน้ำมันนะคะนั่นก็คือความจุของน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะของ RT140DI นะคะก็จะอยู่ที่ 11 ลิตรนั่นเองนะคะและก็ถัดลงมาเนาะค่ะเนาะก็จะเป็นระบบระบายความร้อนนะคะก็คือจะเป็นหม้อน้ำแบบรังผึ้งนั่นเองนะคะ ค่ะ และก็สำหรับรถไถโรตารี่นั่งขับคันนี้เนาะค่ะเนาะก็คือ RT140DI ของเรานะคะก็จะมี ความเร็วขับเคลื่อนรวมทั้งหมดก็คือ 6 เกียร์เดินหน้า 2 เกียร์ถอยหลังนั่นเองนะคะและก็จะมี ความกว้างนะคะของล้อเหล็กนะคะล้อเหล็กตัวนี้นะคะมีให้มาเลยนะคะ2ล้อนะคะก็คือจะมีความกว้างอยู่ที่190เซนติเมตรทับ114เซนติเมตรนั่นเองนะคะถัดไปนะคะโตเด่นเลยนะคะนั่นก็คือ โรตารี่หรือว่าจอบหมุนของเรานะคะสีส้มน้อยๆเนาะค่ะเนาะตัวนี้นะคะจะมีความกว้างอยู่ที่80เซนติเมตรนะคะก็คือเหมาะสำหรับรถไถโรตารี่นั่งขับคันนี้เนาะค่ะเนาะและก็ถัดลงไปข้างล่างนะคะจะเห็นว่าจะมีใบมีดนะคะสีดำๆเนาะค่ะเนาะใบมีดของโรตารี่นะคะจะอยู่ที่16ใบนะคะตัวนี้ก็คือมีมาให้เนาะค่ะเนาะทั้งหมด16ใบนั่นเองนะคะ ค่ะและก็ที่สำคัญเลยนะคะจะเห็นได้ว่านะคะด้านบนนะคะจะมีเบาะที่นั่งให้ด้วยนะคะตัวนี้ก็คือพร้อมมาเลยนะคะสำหรับการนั่งขับนะคะก็คือจะแตกต่างกับรถไถนาเดินตามของคูโบต้ารุ่นอื่นๆเนาะค่ะเนาะอันนั้นคือเราอาจจะได้ไปใส่ ตัวพ่วงเนาะค่ะแต่ว่าอันนี้คือมีมาให้เสร็จสรรพเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ ค่ะและก็ภาพรวมเนาะค่ะสำหรับรถไถโรตารี่นั่งขับ PEM1408 นะคะก็จะมีน้ำหนักรวมนะคะรวมทั้งจอบหมุนที่นั่งและก็ล้อเหล็กนะคะจะอยู่ที่341กิโลกรัมนั่นเองค่ะ สำหรับการรีวิวรถไถโรตารี่นั่งขับ PEM1408 นะคะก็จะมีประมาณนี้เนาะค่ะเนาะสำหรับราคานะคะก็จะอยู่ที่ 105,000 บาทนั่นเองนะคะ ผู้ใดอยากเป็นเจ้าของอยากจับจองนะคะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ก่อนเลยที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะคะ หรือว่าติดต่อมาทางเพจ Facebook คูโบต้ามหาสารคามของเราก็ได้นะคะ หรือว่าเข้าไปเบิงวิดีโอเนาะค่ะเนาะผ่านทาง YouTube คูโบต้ามหาสารคามนะคะ หรือว่าคลิปวิดีโอสั้นๆ ผ่านทาง TikTok คูโบต้ามหาสารคามนะคะ หรือว่า add ไลน์เข้ามาเนาะค่ะเนาะก็คือ @kubota.ksk นั่นเองนะคะ ฝากไว้ทุกช่องทางเนาะค่ะเนาะหรือว่าลูกค้าอยากเข้ามาดูตัวรถนะคะ สามารถเข้ามาดูได้ที่คูโบต้ามหาสารคามของเรานะคะ ซึ่งจะมีทั้งหมด 5 สาขานั่นเองนะคะ ก็จะมีสาขาเมืองนะคะ และก็สาขาพยัคฆภูมินะคะ สาขาวาปีนะคะ และก็สาขาเชียงยืน สาขาบ้านแพง หรือว่าโกสุมพิสัยนั่นเองนะคะใกล้หมองใดสะดวกหมองใดนะคะ สามารถเข้าไปใช้บริการได้ทุกสาขาเลยนะคะ โอเคนะคะ ครั้งหน้านะคะเกเก้นะคะจะมารีวิวรถรุ่นไหนอุปกรณ์ตัวไหนนะคะ คอยติดตามกดติดตามไว้เลย กด Subscribe ไว้เลยนะคะ และก็ สำหรับมื้อนี้เนาะค่ะเนาะรายการคู่หูรีวิวรถกับเกเก้นะคะ ก็จะจบลงเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ